วันนี้เรามาหัดแปลสำนวน 転がるように走る หมายถึงกลิ้งไปหรือว่าวิ่งไปกลิ้งไปหรือเปล่า ครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่ แปดสิบแปด แล้วนะครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น แม้ว่าไลฟ์สดของเราตอนนี้ยังไม่มี แต่ว่าก็ยังมีคลิปอย่างนี้นะครับ ก็ยังขยันทำอยู่เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ทุกวันนะครับ ตอนนี้มีประมาณ สองสาม วันครั้ง ก็ยังดีนะครับ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพอย่างเดียว เพราะว่ามีเรื่องงานเข้ามาด้วย ก็มีงานพอสมควร ก็เลยทำให้คลิปห่างหาย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราจะเอานิยายที่ผมแปลไปแล้วกำลังจะเป็นเล่มอยู่แล้วนะครับ อ่า เรื่องอะไรแล้วก็สำนวนก็บอกไปแล้วว่า วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องสำนวน転がるように走る ไปดูกันครับ ก็สำหรับสำนวนในวันนี้นะครับ ก็มาจาก นิยายของมิยาเบะมิยุกิเรื่องเปเตโรโนโซริสึนะครับ เล่มสองหน้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า ครับ เปเตโรโนโซริสึนะครับ น่าจะ เป็นชื่อภาษาไทยว่าขบวนแห่ศพของนักบุญปีเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า สำนวนในวันนี้เป็นอะไร ประโยคในวันนี้ก็คือ ฟุริไครุโต บาลาเอ็นโนโฮคาระโมโมโกงะฮาชิเตคุรุ โคโรงารุโยนิฮาชิเตคุรุ นะครับ มีการพูดซ้ำกันอยู่นะครับ ก็คือฮาชิเตคุรุโคโรงารุโยนิฮาชิเตคุรุ นะครับ ก็เราจะแปลว่าอย่างไรดี ก่อนอื่นเรามาดูสำนวนคำว่าโคโรการุโยนิฮาชิรุ นะครับ ว่ามันแปลว่าอะไร 転がるように走るนะครับ ผมก็ไปหาใน Google ก่อนเลย เพราะว่ามันน่าจะเป็นสำนวนครับ เพราะคงไม่มีใครวิ่งเหมือนกับกลิ้งมา แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มาดูซิว่า 転がるように走るแปลว่าอะไร ครับ ก็ไปหาใน Google นะครับ ก็จะ 転がるようにนะครับ เป็นสำนวน ที่แปลว่านะครับ หนี นะครับ วิ่งเหมือนกับหนีเหรอ อิจิมกซัง นะครับ อิจิมกซังก็ อิจิโมกซังนินิเงรุก็คือหนีไปแบบหายวับไปในพริบตานะครับเอ๊ะก็แปลว่าหนีหรือ หรือ อ่ามาดูอีก อ่าอีกอันนึงดีกว่านะครับอิคิโอยโยคุนะครับอิคิโอยโยคุก็คือวิ่งด้วยแรงดีนะครับวิ่งอย่างเร็ว คาเคนุเครุโยนิคาเครุก็แปลว่าวิ่งเหมือนกันนะครับคาเคนุนุเครุก็คือวิ่งทะลุเลยฮะก็คือ อันนี้น่าจะดีกว่าすごいすごいスピードでก็คือวิ่งด้วยความเร็ว อ่าอันนี้น่าจะนะครับวิ่งด้วยความเร็วมากๆนะครับ全速力でวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ นะครับ อ่างั้นเราจะแปลว่าอย่างไรดี อันดับแรกเราก็จะแปลแบบตรงตรงตัวนะครับก็คือฟุริคาเอรุโตบาลาเอ็นโนโฮคาระโมโมโกะกะฮาชิเตคุรุ โคโรการุโยนิฮาชิเตคุรุก็คือแปลว่าเมื่อหันไปฟุริคาเอรุโตเมื่อหันไป บาลาเอ็นโนโฮคาระ โมโมโกะกะฮาชิเตคุรุก็คือโมโมโกะนะครับ กำลังวิ่งมาจากทางสวนกุหลาบ บาลาเอ็นเอ็นแปลว่าสวนบาลาแปลว่ากุหลาบนะครับ แล้วก็โคโลการุโยนิฮาชิเตคุรุเมื่อสักครู่เราหาแล้วคำว่าโคโลการุโยนิแปลว่าวิ่งมาด้วยความเร็วเพราะฉะนั้น ก็คืออ่าวิ่งมาจากทางสวนกุหลาบวิ่งมาอย่างเร็ว อันนี้คือคำแปลในอันดับแรกนะครับแล้วเราจะขัดเกลากันยังไงดีลองไปดูสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้คือคำแปลสุดท้ายนะครับที่ผมใช้ ก็คือ ฟุริคายรุโตะก็คือเมื่อหันไป นะครับบาลาเอ็นโนโฮคาราโมโมโกกะฮาชิเตคุรุนะครับแล้วก็เอาคำว่าโคโลการุโยนิฮาชิเตคุรุเข้าไปประสานกันเลย ก็คือภาษาไทยเราไม่ พูดคำซ้อนกันอย่างนี้แต่ว่าเราเอาคำว่านะครับก็คือ บาลาเอ็นโนโฮคาราโมโมโกกะโคโลการุโยนิฮาชิเตคุรุเอามาใส่ในนี้เลยก็คือนะครับแล้วก็วิ่งมาอย่างเร็วก็ใช้คำว่าวิ่งพรวดนะครับวิ่งพรวดมาจากทางสวน แทนที่จะเป็นสวนกุหลาบคราวนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของคำในภาษาไทยเพราะเราใช้คำว่าสวนกุหลาบบางคนอาจจะนึกถึงชื่อโรงเรียน ก็เลยใส่คำว่าสวนดอกกุหลาบซะหน่อยเพื่อให้ เกิดความรู้สึกว่ามันคนละเรื่องกันนะครับก็ เพราะฉะนั้น ก็เอาคำว่า วิ่งด้วยความเร็วก็เปลี่ยนเป็นวิ่งพรวดแล้วก็เอามาใส่ในประโยคเดียวกันจากสองประโยคทำให้เหลือประโยคเดียว ก็คือ เมื่อหันไปโมโมโกะกำลังวิ่งพรวดมาจากทางสวนดอกกุหลาบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คำว่าวิ่งพรวดที่ผมอยู่ๆก็คิดขึ้นมาว่าน่าจะหมายถึงวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่าเราก็เอามาตรวจสอบทีหนึ่งนะครับด้วย Google นะครับไม่ใช่ Google นะครับ Google ว่าคำว่าพรวดแปลว่าอะไรคำว่าพรวดก็คืออาการที่เป็นไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ยั้งหรือไม่ระวัง ก็น่าจะใช้กับกรณีนี้ได้นะครับ เรื่องนี้นะครับโมโมโกะเนี่ยคือเด็กตัวเล็กๆที่ผมเอารูปนี้ก็เป็นรูป image นะครับไม่ใช่รูปโมโมโกะว่าโมโมโกะเป็นบุคคลในนิยายนะครับ ถึงแม้เรื่องนี้จะมีการสร้างเป็น ซีรีส์ทางทีวีแล้วก็ตามนะครับแต่ซีรีส์ทางทีวี ผมก็ไม่สามารถเอารูปมาลงได้เช่นเดียวกันแต่รูปที่เอามาลงนี่เอามาจากพักคุตโซะนะครับซึ่งสามารถ ใช้รูปได้ ก็ อาการที่เป็นไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ยั้งก็คือวิ่งพรวดก็น่าจะใช้ได้กับกรณีที่เป็น転がるように走るก็คือวิ่งออกมาด้วยความเร็วนะครับ ก็คล้ายๆกับ image ของเด็กคนนี้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับ คำแปลของประโยคนี้ที่ว่า振り返るとバラ園の方から桃子が走ってくる転がるように走ってくるถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยการซ้อนคำอย่างเงี้ยมันฟังแล้วมันมีจังหวะจะโคลนดีแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเราบอกว่าเมื่อหันไปโมโมโกะกำลังวิ่งมาจากทางสวนดอกกุหลาบ วิ่งมาวิ่งพรวดออกมา หรือวิ่งออกมาด้วยความเร็วมันฟังแล้วมันไม่ได้เพราะอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราเอาสองประโยคนี้รวบเหลือประโยคเดียวกลายเป็นเมื่อหันไป โมโมโกะกำลังวิ่งพรวดมาจากทางสวนดอกกุหลาบ ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับหรือว่าถ้าทุกท่านนะครับผู้ฟังผู้ดูทุกท่านมีความเห็นอย่างไรมีคำแปลที่ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีคำแปลที่ดีที่สุดทุกคนมีสำนวนของตัวเองเพียงแต่ผม เอามาแสดงนี่ก็คือดีกว่า แต่อาจจะยังไม่ดีที่สุดนะครับ หรือว่ามีที่ดีกว่านี้ ทุกคนก็สามารถเอามาคอมเมนต์ใส่ลงมาเทียบกับผมได้นะครับ ก็ ไม่นะครับไม่หวงแล้วก็ไม่ว่าอะไรเลย เพราะว่าสำนวนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คิดว่าผู้ฟังผู้ชมหลายคนน่าจะมีสำนวนที่ดีกว่าผมด้วยซ้ำผมจะได้ถ้าเอามาแปลให้ดูแล้วถ้ามีสำนวนดีๆผมก็จะได้เรียนรู้ต่อไปผมก็อาจจะแปลได้ดีขึ้นก็ได้ครับ ก็ขอขอบคุณไว้ในณที่นี้เลยนะครับสำหรับทุกท่านที่จะเอาสำนวนของตัวเองมาโชว์กันด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบเนื้อหาสาระอะไรอย่างนี้ก็สามารถติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube Channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ